สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูณชารัตน์เหมาะสมาน กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำคำอักษรต่ำสองค่ะ เรามาทบทวนอักษรต่ำกันก่อนนะคะ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนะอันนี้เป็นแผนภูมิพยัญชนะอักษรต่ำนะคะไปดูค่ะว่าอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ตอโซ่ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ฟอฟัน ฮอนกฮูก ลอลิง อ่า พยัญชนะเหล่านี้คืออักษรต่ำนะคะ มี ยี่สิบสี่ ตัว อ่า ผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีค่ะผันวรรณยุกต์อักษรต่ำมีรูปวรรณยุกต์สองรูปนะ รูปวรรณยุกต์สองรูปก็คือรูปไม้เอกกับไม้โทค่ะ อ่า อ่านการผันอักษรต่ำนะคะ เรามาดูนะ อันนี้คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ คำแรกเลย เสียงสามัญคา ค่า ขา ลา ล่า ลา ชี ชี่ ชี้ ยู ยู่ ยู ยา ย่า ยา เห็นไหมคะ การผันอักษรต่ำผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะ แต่รูปวรรณยุกต์จะมีแค่รูปไม้เอกกับไม้โทนะคะ การผันอักษรต่ำนะ จำให้ดีๆนะคะ อ่า คราวนี้เรามาเล่นเกมอะไรเอ่ยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ มีคำถามและให้นักเรียนทายดูนะคะว่ามันจะคือคำว่าอะไร อ่า อะไรเอ่ย ใช้รักษาทุกวัย หายเจ็บหายไข้สบายดี อะไรที่ไว้ใช้รักษาคะ ยานั่นเองค่ะ ยออายา ไว้ใช้รักษา ต่อไปอะไรเอ่ย เป็นภรรยาของปู่ เป็นแม่ของพ่อ ใครคะ เป็นภรรยาของคุณปู่ก็คือคุณย่า ยออายาไม้เอก ย่า ต่อไปค่ะ เติมคำอักษรต่ำในประโยค คุณครูจะมีประโยคมาให้ละ ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูมา ที่คุณครูให้มาเนี่ย ไปเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ ไปดูกัน อ่า คุณครูมีคำมาให้คือคำว่า ยา ย่า ยา อ่า มาดูซิเราจะเติมอะไรลงไปคำข้างหน้าคำว่าทาค่ะ อ่า ก็ต้องเป็นคำว่า ย่า ย่าทาอะไรคะ นักเรียนลองเดาดูซิ ย่าทา ยาให้ฉันค่ะ ย่าทายาให้ฉัน ต่อไปค่ะ ครูมีคำว่ามือ มือ มือ อ่า แม่ทำกับข้าว มื้อนี้กับมือ อ่า แม่ทำกับข้าวมื้อนี้กับมือ นะคะ ต่อไป อ่า อันนี้คุณครูมีคำมาให้คำว่าเทา เท่า เท้า อ่า เจมใส่รองอะไรคะ รองเท้า สีเทา อ่า เจมใส่รองเท้า สีเทา รู รู่ รู้ อ่า ป้า รู้ว่า รูงูอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะ พอเราเอาคำที่คุณครูให้มาเนี่ยมาเติมนะ มาเติมในประโยค มันก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เห็นไหมคะ ป้ารู้ว่ารูงูอยู่ที่ไหน มา มา หมา อาพาฉัน อาพาฉัน มาดูลูกอะไรคะลูกหมา อาพาฉันมาดูลูกหมา เป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้ว อ่า พี พี่ ผี พี พี่ ผี อะไรคะคำแรกที่จะต้องเอามาเติม ต้องเป็นพี่นะ พี่ชี้ให้ดูหมีอ้วน อ้วนอะไรคะ อ้วนพี พี่ชี้ให้ดูหมีอ้วนพีอ่ะ เกมจบละเรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่านะคะจำคำอักษรต่ำเนาะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ ต่อไปเป็นใบงานค่ะ เติมคำในช่องว่างนะ คุณครูจะมีประโยคมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูให้มาไปเติมในประโยคให้ได้ความหมายที่สมบูรณ์นะคะอ่า และอันนี้คุณครูก็แอบมีเฉลยมาให้เนาะ เผื่อใครทำไม่ได้ แต่ก่อนที่จะทำเฉลยมาดูเฉลย ควรทำด้วยตัวเองก่อนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ